โอเค
ครับ ก็วันนี้ทางทีมจัดสถานที่นะฮะก็ได้มีการอัปเดตก็คือจะมีการปรับเปลี่ยนรูปแบบแล้วก็ เย็นวันนี้ ก็จะมีความเคลื่อนไหวอีก นะฮะเรื่องของจัดสถานที่โดยเฉพาะถนนเส้นกลาง นะฮะวันนี้ทางโรงเรียนก็ได้เริ่มปิดการจราจรแล้ว ซึ่งวันพรุ่งนี้ จะเป็นการ ติดตั้ง ทั้งอุปกรณ์แล้วก็ตกแต่งสถานที่อีกครั้งหนึ่งนะฮะก็เชิญชวนติดตามนะครับแล้วก็ที่สำคัญอย่าลืมมาร่วมงานด้วยนะครับขอบคุณมากครับ
ใช่เลยอย่าลืมมาร่วมงาน คืนสู่เหย้าเบญจมะ130 ปีครับ
โอเค
วันนี้มาอัปเดต การเตรียมงาน คืนสู่เหย้า ชาวเบญ130 ปีนะครับ ในช่วงนี้ ทางเทศบาลนะฮะได้ อนุเคราะห์ รถน้ำนะฮะมาทำการฉีดล้างทำความสะอาดถนนสายกลางนะครับเพื่อที่จะ ขจัดคราบฝุ่นออกไปครับ ครับทางด้านสวนรังสิตนะฮะตอนนี้ การ ดำเนินงานนะครับได้คืบหน้าไปจากเมื่อวานนี้นะฮะ มีการตกแต่ง สถานที่นะฮะด้วยดอกไม้แล้วก็ ร่มแขวน ตามซุ้มไม้นะครับ มองดูแล้วสวยมากทีเดียวสวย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  แล้วนี่คือมดงานที่กำลังทำงานกันอยู่นะครับก็ ถือว่ามาช่วยกันนะฮะน้องๆในรุ่นปัจจุบันนะครับก็มาช่วยกันอย่างขยันขันแข็งเลยทีเดียว นี่ก็คือกลุ่มมดงานอีกกลุ่มหนึ่งนะฮะก็กำลังเตรียมตัวมาช่วยกัน น้องๆก็กำลังจะขนย้าย กระถางดอกไม้นะครับเอาไปวางตั้งในที่กำหนดนะครับ
เฮ้ยไอ้ฟิล์มถอยดิ ถอยออกไปดิ
แล้วก็เข็นมานะครับ โอเค ก็วางตัวนี้ ร่มโมบายนะครับแขวนบนต้น ลีลาวดี ครับ แล้วตรงนี้ บรรดาน้องผู้หญิงนะฮะก็ขน อิฐมาวางทับ กันเอาไว้ ครับซุ้ม ตรงนี้เป็น จุด เป็นซุ้มดอกไม้นะฮะ สวยมากสวยมาก ที่ใต้ต้นไทรนะครับ ตรงนี้ก็ จัดประดับ ด้วยดอกไม้นานาพันธุ์สีสวยแจ่มเลยทีเดียว มาดูใกล้ๆครับ โอ้ สุดยอด เนาะ พี่น้องชาวเบงครับ งานนี้ไม่มาไม่ได้นะฮะไม่มานี่ไม่เห็น สถานที่จริงนี่โหเสียดายมากเลยนะครับ โมบายร่มนะครับบนต้นลีลาวดีนี่อีกจุดหนึ่ง ฮะ ก็ถือว่า แค่เห็นภาพอย่างนี้ก็คิดว่า พี่น้องก็น่าจะชอบใจนะครับ พอดูสถานที่แล้ว สวยจริงๆ ครับ มองอีกมุมนะฮะมองเข้าไป มองจาก บริเวณใต้ต้นตาลนะฮะ เรียกว่าโอ้โหมาเห็นแล้วชักหลงไหลนะฮะสวนนี้สวนรังสินครับ ครับตอนนี้ถนนถูกล้างแล้วนะฮะ สะอาดแล้ว ด้านนี้ก็จะเป็นสวนสวยเนาะ สวน สวนร่มไทร สวนรังสิตนะฮะ ทั้งภาคสนามนะครับตอนนี้รถน้ำฉ่ำเลยเข้าไปไม่ได้นะฮะ ก็ถ่ายอยู่ข้างๆกันแล้วกัน ตรงนี้เป็นช่วงหน้าเวทีนะครับ อลังการมาก นะครับ สูงเข้ามาใกล้ๆนิดนึง ฟงไฟเริ่มเอามาติดแล้วนะฮะมีจอLED นะฮะอยู่ด้านข้าง ทั้งสองด้านเลย ไม่ต้องกลัวนะฮะว่าจะ เห็นบนเวทีไม่ทั่วถึงนะครับ ทางด้านนี้ก็จะเป็นทางเข้างานนะฮะ อยู่ข้างสนามนะก็ทำซุ้มแล้ว นะครับ เด็กๆก็กำลังหา ต้นไม้ เป็นไงบ้างเหนื่อยไหม
เหนื่อยเหนื่อยถ่ายรูป
<laughs>
เหนื่อยมาก
สนุกไหมลูก
สนุกครับ
ทำงานเงี้ยสนุกมากเนาะ
ปวดหลังเหมือนกันครับ
ไอ
เริ่มแก่แล้ว เอาไหนอีก อันนี้
<laughs> ยกกันหนักหน่อยนะเนี่ย ครับพี่ๆก็มาช่วยตกแต่งกันนะฮะสวัสดีครับ
วันนี้มาแต่เช้าเลย
<laughs>
เดี๋ยวต้องมาแต่งเอาสุ่มมาสุ่มเล็กมาใส่
อ๋อครับ จะสวยมากเลย
เพราะว่ามันด่วนไงถ้างั้นก็จะไปหาเตรียมไว้ได้
อ๋อ
นี่มัน
สุ่มอะไร
สุ่มแบบว่าจะเอาแบบ
สุ่มเล็กๆค่ะสั่งมาจากพนัสเพราะว่าพนัสเขาจะมี
ที่ พนัส
เป็น
พี่เห็นไหม
เป็นศูนย์ไอ้จักสานอะ
ที่เขาครอบแบบสักประมาณแค่นี้แล้วเดี๋ยวเราเอานี้เสียบไปแล้วเรามาแขวนต้นนี้ต้นนี้มันเป็นไม้โรงเรียนไงฮะ
อ๋ออ๋ออ๋อ ครับ โอเค